ต้นใหญ่ครับ พอกินแล้วเหรอครับ อยู่แปดปีเก้าปีครับ ทุกนาครับ เมฆสวยเหลือเกินครับวันนี้ครับ สวยอยู่ครับ นี่ครับ ชมสวนยางพารานะครับ นี่ครับกำลังรอช่างกรีดครับ กรีดยางครับ นู่นนะครับสิบไร่ครับ ต้นใหญ่ๆใช้ได้ครับ เปิดหน้าเมื่อปีที่แล้วครับ ทีนี้ก็ ยังธรรมดาอยู่ยังไม่ได้ไม่ลงมือครับ หาช่างกรีดยางไม่ได้ครับ รับสมัครคนกรีดยางครับหนึ่งอัตรา ครับที่เวียลทมอครับ ต้นใหญ่ๆใช้ได้ครับ ติดถนนใหญ่ครับสะดวกสบายครับ ไม่กันดารครับ เนี่ยข้างบนตรงนี้ก็เป็น ถนนรถวิ่งสบายครับเนี่ยด้านบนครับ ประมาณห้าสิบเมตร ประมาณร้อยเมตรครับถึงถนนใหญ่นะครับ นี่ก็ไปติดถนนเลยครับด้านบนครับ น้ำเลยครับ ต้นกำลังพอเหมาะเลยครับ ต้นยางอายุเก้าปีครับ เก้าปีสิบปีนี่แหละครับประมาณนี้ครับ ปีหญ้ากำลังเขียวเลยครับ ครับรอยการ มือเมื่อปีที่ผ่านมาครับ บนก็ เริ่มเย็นสบายครับนี่ หนาแน่นครับ เลยครับ ถ้าคนกรีดมีวัวครับ ได้ทั้งหญ้าให้วัวก็ได้ครับ หญ้าเยอะแยะครับ ครับ ยางพารา ครับพร้อมกรีดเลยครับ ใส่ปุ๋ยเพิ่งจะได้ ห้าหกวันครับ อีกอาทิตย์นี้คงจะแน่นตึ๊บเลยครับ เป็นในๆครับต้นใหญ่ๆครับ ไปที่สูงๆครับต้นใหญ่ครับสูงๆครับ นะครับ ลงได้แค่นี้เองครับอนาคตไกลครับ ต้นใหญ่เลยครับ ปุ่นถึงถนนนู่นเลยครับ โอ้ยครับฝั่งขวางครับนู่น ไกลนู่นเลยครับข้างบนนู่นใหญ่ๆครับต้นใหญ่ๆเลยครับ ครับ ใหญ่เลยด้านในครับ